สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีอาจารย์แม็กกี้ที่น่ารัก มาครบแล้วบ่ครับผม
มาหยังอีกบาดนี้
มีหมอลำบ้านใดบ่เคย <laughs> มาเบิ่งอาจารย์นักดนตรีอันทีมงานเสียงอีสานเพิ่นซั่นเด้
มาฮอดพอดีครับ
ขออนุญาตเบิ่งหน่อยเด้อครับเด้อ ขออนุญาตเบิ่งครับ นี่ครับ อาจารย์ย่านว่านี่ล่ะ ย่านอาจารย์แม็กกี้ว่านี่ล่ะครับ มีหมอลำบ้านใดบ่เคยกัน
ไปไปไป
ครับผม <laughs> เข้าในสมองไปครับผม เข้าแล้ววะ ฟังแล้วเนาะ ฟังในชิปแล้วเนาะ
อันมันสิไปนำเพลงอีก
เอาละครับพี่น้องครับ ตอนนี้ทีมงานอาจารย์นักดนตรีทางด้านเสียงอีสานเพิ่นมาแล้วนะครับพี่น้องครับ นี่เพิ่นกำลังจัดโน้ตอยู่ อาจารย์โป้งเป้งครับ นี่ครับ อาจารย์โป้งเป้งครับ สวัสดีครับอาจารย์ อาจารย์โป้งเป้งมาแล้ว ทีมงานเครื่องเป่านะครับ ปาด ครบทีมเลยครับพี่น้องครับ ทีมงานใหญ่ปะทะทีมงานใหญ่นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรซื้อเลยนะครับ รีบซื้อมาเลยครับตอนนี้นะครับ มาถึงกันหมดแล้วนะครับ ทางผมเพิ่นกำลังเตรียมทีมอยู่นะครับ เอา บ่เป็นหยัง เบิ่งทางนี้ก็แล้วกันนะครับ เบิ่งทางด้านอาจารย์นักดนตรีนะครับ กำลังจัดเตรียมสิซ้อมนะครับพี่น้องครับ เพิ่นกำลังสิซ้อมทางพี้นะครับ อ้าว อาจารย์สีหนุ่มตัวนี่ครับ โอ้ย สำบายดี อยู่ดีมีแฮงอาจารย์ สำบายดี สำบายดี จวดจาดฟาดบึ้มคือเก่าเนาะเฮาเนาะ เอ้ย สำบายดี สำบายดี อาจารย์สีหนุ่มนะครับผม ปาด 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 มาแล้ว มาแล้ว กินข้าวแล้วบ่อาจารย์ กินข้าวกินน้ำแล้วตัว เต้
ตั้งเครื่องแล้วก็สิเช็คซาวด์ก่อน
พุ่นตะกั่วพุ่นเนาะ
โอ้
เนาะ ครับ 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 คือเก่าคือเดิม
บ่ครับ
บ่ว่าเนาะ แต่กินหวานครับ ซุมอาจารย์นักดนตรีทั้งนี้ ปิ้งไก่ตำบักถั่วกันหวานกำลังแซ่บแซ่บ เอา อาจารย์จัดเครื่องก่อนก็ได้ครับผม ครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับ กำลังเตรียมของเตรียมเครื่องกันนะครับนี่ กำลังสิซ้อม กำลังสิซ้อม ว่าซั่นว่า เอ้า อาจารย์นี่ก็ซ้อมนำเพิ่นบ่เฮา สวัสดีครับ ซ้อมนำเพิ่นบ่นี่
บ่ครับ
ของเฮาแหม ของเฮาบ่าย 2 บ่
แม่นครับ
โอเคครับ
ของเฮารอบต่อเพิ่น
จ้า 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 โอเคครับ โอเคครับ
ได้รันสคริปต์ใหม่
เออ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางครัวก่อนนะอาจารย์เด้อ เอา ทางนี้เพิ่นเตรียมซ้อมพี่น้องครับ ฮะ เอ้า ไก่กับตำบักถั่วยังอยู่ตัว จักรินจ่งไว้อยู่ตัวหนึ่งอยู่ เอาไปซื้อไก่ย่างมาตัวหนึ่งอยู่หั่น อยู่นำจักรินเด้อ มือกลองเด้อ ครับ ครับ กำลังยาว กำลังยาวพี่น้องครับ อ่ะ ทางนี้เพิ่นจัดเตรียมอยู่นะครับพี่น้อง มาฮอดแล้วครับ ทีมงานเสียงอีสานมาฮอดแล้วพี่น้องครับผม อาจารย์นักดนตรีเพิ่นกำลังสิซ้อมนะครับ กำลังสิเซตระบบเสียงกันนะครับ ย่างไปทางพี้ดอกมันจั่งบ่กวนเพิ่นนะครับ เพิ่นกำลังจัดเตรียมอยู่ กลับมาหม่องพำนักพี้ดอกพี่น้องเอ๋ย โอ้ย ฮ้อนแดด อ้าว มาทางพี้ผัดมาเห็นอ้ายการชัย แม่ยายน้อยกำลังเฮ็ดกับข้าว ปัดปัด เอ้า สองเฒ่าเฮ็ดหยังนี่พ่อ สวัสดีครับ สบายดีครับอีพ่อ สบายดี เฮ็ดหยังล่ะสองเฒ่านี่ ตำบัก
อยากกินเป็นต้นเฒ่าแก่มาแล้ว
ครับพ่อ
กำลังเป็นบ่าวใหม่นะ
โอ้ ตำบักแตง โอ้ มาฮอดแต่เหิงเนี่ย คือว่าเอารถไปเข้าศูนย์
มาฮอดโดนแล้ว
เต้ เอารถไปเข้าศูนย์มาน่ะ
รถแต่เมื่อวานนี่พูน
เอาเต้
ไม่เขาได้ไปใส่เลย
เอา ก็เบิ่งคลิปใหม่ติ คลิปเก่าติตัวนั้น
คลิปแต่เมื่อวานนี่
เอาบ่ เอารถเข้าศูนย์นั่นเด้ โอ้ย ห่าแดกดาก เขามาลงสวนแต่บัดนี้ โอ้ย เบิ่งเฒ่าสองเฒ่ากำลังตำบักแตง อีพ่อชาลีกับพ่อใหญ่แหลมพี่น้องครับ นี่กำลังตำบักแตงอยู่นี่ โอ้ย คิดพ้อตั้งแต่เป็นบ่าวเพิ่นว่า เอาบักแตง ตำลูกเต๋าตัวนี้ ตำลูกเต๋าตัวพ่อนี่ บ่ได้จักลายยาวเนาะพ่อเนาะ เอาลายสั้นเลย โอ้ ทางพุ้นกำลังยองกัน
ตำยังมาเลย
อีพ่อชาลีกับอีพ่อแหลมพี่น้องครับ กำลังตำบักหุ่ง โอ้ ตำบักแตง ทีมงานทางพุ้นก็กำลังสิซ้อมกันนะครับ แม่ยายน้อยก็เฮ็ดกับข้าวต้อนรับทีมงานนะครับพุ้น โอ้ ม่วนซื่นโฮเซลแล้วครับพี่น้อง มื้อแลงนะครับ ทีมงานใหญ่ปะทะใหญ่นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะเสียงอีสานนะครับ มาฮอดแล้วพี่น้องครับ ซื้อบัตรจองตั๋วเลยเด้อ มันยังทันนะพี่น้อง ยังทันอยู่นะครับ บัตรเหมาก็ยังราคาเดิมคือเก่านะครับ
บ่ทันสิว่าไหน บ่ได้ย้ายหม่องเนาะ
แม่นพ่อ แม่น บ่ทันได้เล่นง่ายนะพ่อ เออ บัตรเหมาก็มีพี่น้องนะครับ 20 ใบขึ้นไปเหลือใบละ 100 บาทนะพี่น้องเด้อ
มีอย่างเดียว
นะครับพ่อ
สิเบิ่งบ่เท่านั้นล่ะ
นั่นล่ะครับ <laughs> มีอย่างเดียวแต่ที่พ่อชาลีว่าสิเบิ่งบ่เท่านั้นล่ะ <laughs> เอ้ย นี่แหละครับ ความม่วนความซื่น ผู้เฒ่าเพิ่นหยอกกันนะครับ
ไปพร้อมแน่ไร ไปพร้อมแน่
นั่นยายไล่ไทยพ่อนำแน่ยายไล่ เออให้อีพ่อลงช่องแล้วนำแน่
ของเจ้าอยู่บ่
มึงไทยก็ได้ก็ต้องเลยพ่อก็ได้ตัวเนาะ
เอาข่อยท้ายข่อยก็เอาลงข่อยเองตัวเนาะ
<laughs> ต้อง
อีเนาะเอา
เอาโทรศัพท์พ่อน่ะไทยแล้วนำนั่น
ฮะ
เออ
ฟันอีกฟันอีก
โว้ยส่งตัวตัวเนาะ
เอาโทรศัพท์พ่อล่ะไทยยังไง เออเอา
เอาเนาะถ่ายได้เนาะ
นั่นละ
วิดีโอมันบ่
เออก็ถ่ายวิดีโอว่ามึงถ่ายจังได๋สั่น
<laughs> เอาช่องอีพ่อชาลี ก็มีคือกันนะครับมาแล้วครับมาแล้ว
แฟนเพลงแฟนหมอลำช่องพญายชาลี ชาแนลครับ มื้อนี้ได้มาถือกล้องให้พ่อ น้องเขากำลัง
ทีมงานน้องๆก็สิมากินข้าวนะครับ มาฮอดแล้ว ก็สิกินข้าวกินน้ำกันนะครับ ตอนนี้ ไอ้กันชัยกำลังถ่ายคลิปให้ อีพ่อชาลีอยู่นะครับไอ้กันชัยเป็นคนถ่ายให้นะครับ จะได้ติดตาม
ถือกล้องให้พ่อ
ครับครับ
แค่แล้วจะบอกปลาบ่จริงสิ
ไว้บ่ไปแจกหรือ
เป็นยังไง
น้ำไหล
มันเป็นนัวๆอยู่เลย
น้ำที่ดีใส่บัก น้ำเดียว
ครับเดี๋ยวพวกนี้
เอามื้อแรกมาเด้อคุณน้องมาม่วนนำกันครับมื้อแรก สองเฒ่าครับ
สองเฒ่าสองเฒ่า สองเฒ่าเฮ็ดกับข้าวนำกัน
คือทอดตัดไปล่ำเนาะแน่นี่เนาะ
อีพ่อซื้อช่องว่าจะไหนก็พ่อ
ฮะ
ซื้อช่องพ่อซื้อว่าจะไหนก็ช่อง
ของพ่อชาลีนี่ล่ะ
ช่องพ่อชาลีเด้อพี่น้องเด้อ
ชาลีชาแนล
บ่
พอผมไม่ใช่เดี๋ยวซะหน่อยยังชาลีฮอลิเดย์นี่ล่ะ
พ่อชาลีฮอลิเดย์พี่น้องครับเอาฝากพี่น้องแฟนคลับ FC เฮาไปกดติดตามช่องอีพ่อนำในเด้อพี่น้องเด้อ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งข่อยเด้อ
ให้กำลังใจผู้เฒ่าหน่อยเด้อ เบิ่งเด้อ
ผู้เฒ่าหรือบ่ยาก
ครับพ่อ
เออบ่ได้คิดเป็นเงินเป็นทอง
เฮ็ดจังไดพ่อ
เพียงแต่ว่าเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ชาลีส่วนพ่อ
กดซับสไครต์ให้
เออ
ครับกดยกโป้ให้
เออ
นะครับ
เออเออเออ
โอ้ยฝากช่องอีพ่อหน่อยเด้อครับเด้อ พ่อชาลีฮอลิเดย์ว่าซั่นชื่อช่องเพิ่น
เดี๋ยวนี้มีเพลงอะไรพรศักดิ์เข้าไปแล้ว
โอ้
ไป
ผู้ใดเขียนให้ล่ะ
เขาเขียนเองร้องเองเขาบูราเขาเจ้าเขาบ่ร้องลูกร้องลูกน้อง
ครับ ครับ
ของเจ้าของก็สิลงอยู่เพลงหนึ่งบ่ทันลง
อืม
ม่วนม่วนนี่แหละ
อะไรพรศักดิ์แลบ่
เปิดปากก่อนซีมนั่น
เออ
บ่
สดเข้าไปค่าแมสซะแล้วเนาะ
หมอได้ละ
กันใช่
เห็นในยูทูบไม่ได้ในฟังอยู่มันยังล่ะ
โอ้
อัน
เออ
ฮะสาระคุณวุฒิ
มังฮ้อนพรศักดิ์
เออสาระคุณวุฒิ
นี่
ป้าด
จับแล้ว
ไปได้บ่คืออยากนอนแท้ บุ้ยว่าซั่น นั่นยังคือเก่าเลย
บ่ได้เพิ่มหยังเลยนี่
บ่ได้เพิ่มหยังเลย ป๊าดโธ่
ใส่จาน ใส่จาน
ใส่จานเลยบัดนี้
ใส่จานบัดนี้
ตำบักแตงใส่จาน
<laughs> พวง พวง พวงเลยเหรอ อ้าว พี่น้องครับ นี่คือความม่วนซื่นเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ท้ายครัวนะครับ แล้วก็ทีมงานอาจารย์นักดนตรีกำลังซ้อมอยู่ทางพุ้น มื้อแลงจะได้กับม่วนซื่นกันนะครับ พี่น้อง ซื้อมาเด้อพี่น้องเด้อครับ ซื้อบัตรจองตั๋วมาเลยพี่น้องนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มาฮอดแล้วนะครับ นะครับ ความม่วนความซื่นถ่าพี่น้องอยู่แล้วนะครับ พี่น้องครับ ฟ้าวซื้อบัตรจองตั๋วมาเลยนะครับผม ยังทันนะครับ ยังทัน ท่านที่ซื้อบัตรตอนนี้ยังทันนะครับ เพราะว่าเฮาก็สิดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับ นะ อันอีหยังก็อันแอดมินเฮาก็สิดึงเข้ากลุ่มเลยนะครับ พี่น้องซื้อบัตรมาตอนนี้ยังทัน แม่นผู้ใดน้อย่างไวๆ มาแต่ทางพุ้นเนาะ ป๊าด มาคือหล่อแท้บัดนี่ ใส่ส่งยีน เสื้อยีน เกิบแดงจึ่งขึ่งมาแล้วพี่น้องครับ ปาดปาด เอา <laughs> โว้ย กำลังย่องอยู่ว่ามันขาลอยซ้ำบัดนี้ สวัสดีครับไอ้ โอ้ <laughs> คือเป็นจังซั่น <laughs> ไอ้คำมอดครับพี่น้องครับ มาฮอดแล้ว ไอ้ไส้นะครับผม เนี่ย มาแล้ว มาแล้ว พอดีแล้วมากินข้าวกับพ่อชาลี พ่อชาลีก็ตำบักแตงว่างั้นครับพ่อแหลม เอาคือวางซั่นไอ้ เราบ่กินข้าว เรากินหยังอะ ไอ้คำมอดครับพ่อ ว่าบ่ทันได้กินข้าว พอดีกินข้าวพอดี กินข้าว กินข้าวว่าซั่นว่า เอ้า ให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำกันก่อนพี่น้อง พักผ่อนตามอัธยาศัย เพราะว่าเพิ่นมาฮอดใหม่ๆ นะครับ ขออนุญาตคลิปนี้เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง สำบายดี อยู่ดีมีแฮง อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม เอายาว มื้อแลงพ้อกันครับ